สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อันนี้ช่อง yakuzap นะครับ ตอนนี้มา Update กันหน่อยนะครับ ในส่วนของตลาดน้ำบ้านแพ้วนะครับ ที่ถูกไฟไหม้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ในส่วนของที่ผมยืนอยู่นะฮะ เป็นในส่วนของท่าเรือหลักสามนะครับ ท่าเรือหลักสาม แต่นี่เวียนมาด้านหลังของผมตรงนี้ครับ ในส่วนของเป็นพื้นที่ที่โดนไฟไหม้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ส่วนสภาพเนี่ยในการที่เขามีการขนย้าย แล้วก็ในส่วนของการเก็บในส่วนของไอ้สิ่งที่ไหม้นะครับ สิ่งที่ไหม้เกิดเพลิงไหม้เกิดเหตุการณ์วันนั้นก็เก็บออกไปนะครับ เก็บออกไปได้เยอะพอสมควรนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้สภาพก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ในส่วนของที่มีการเก็บสิ่งปรักหักพังนะครับ ที่หลังจากเกิดไฟไหม้นะครับ ตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบในส่วนของรูปภาพหรือคลิปแรกๆที่ผมถ่ายไว้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่เสร็จเลยนะ ยังมีเป็นตอตออยู่เลยนะครับ เนี่ยฮะ ยังมีเป็นตอตออยู่เลยนะครับ แต่ก็มีการขนย้ายในส่วนของสิ่งที่ไม่ไหม้เหล็กชั้นเหล็กของร้านค้านะครับ ก็ออกไปบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ นี่ก็ยังเป็นสะพานสะพานที่ข้ามไปฝั่งตลาดบ้านแพ้วนะครับ สะพานข้ามคลองนะครับ ส่วนอันนี้ก็นี่ก็จะเป็นส่วนของตลาดบ้านแพ้วเหมือนกันทางด้านซ้ายที่ติดกับสะพานคลองดำเนินสะดวกนะครับ เนี่ยฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่โดนไฟไหม้เนาะนะครับ วันนี้มา Update กันสั้นๆให้กับเพื่อนๆชาวโย ชาวยากุแซบได้ดูนะครับ ถ้ายังไงแล้วนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง yakuzap ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะมา Update ในส่วนของตลาดน้ำบ้านแพ้วทุกๆสัปดาห์นะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ